ถือปืนมาได้ด้วยบอกหนึ่ง ถือพวงแล้วก็คนละกระบอก
กูโดดเร็วอยู่นะแต่ไม่รู้จะเร็วพอที่จะมาเอารถหรือเปล่า เออ
ไม่หรอเขาลงมีมีนี่อยู่เซวานี่ดึง
มีมีกูกูเห็นเซเว่นนี่ตีเดียวกูเห็นสามตัวเห็นแค่นั้นเลย
น่ะมีเซวานี่ดึงคนอยู่ไงแบบเอ้ยน่าลงนะเซวานี่อ่ะลงกันดิ
มีรถปะตรงนี้รถปะระหว่างทางมีรถปะเราสามารถฉีกไปตรงที่กูติ๊กได้ไปรถมาตรงนี้เฮ้ยมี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 ไปเลยไปเลยไปเลยมีมีมีเดี๋ยวรถไอสัตว์ มีเรือด้วยนะเห็นเรือปะ
สัตว์น้ำมันหมดก่อนนี่ก่อนไปถึงอีก
เรืออยู่ ไม่ไม่เดี๋ยวหาไปหาเรือเอาข้างหน้าดิไอสัตว์ เอาไว้ตรงนี้
ก็ใช่ไง
ไปไปกูเลื่อนอยู่ไม่มีคนตอนนี้
เสียดายกลางโล่บนรถไม่ได้แบบ ถ้าโล่แม่งตามคนนะ
ถ้ามีไม่ฟังนะถ้ามีมอไซค์อย่าเปลี่ยนเป็นมอไซค์ ถ้ามีนะถ้าไม่มีก็เฮ้ยไอสัตว์หน้าอะไรอะสกาย
เฮ้ยกูเห็นอะไรบางอย่าง <laughs> เห็นอะไรบางอย่าง <laughs> มันเห็นอะไรบางอย่าง
มันไปไหน
ยามเขาอาจจะไปคนละ เขาไปคนละที่กับเราหรือเปล่า
มันขับอะไรอย่างนั้นน่ะ
เมามันอะ เมามันอะ
ทำไรกูไปแล้ว
เฮ้ย ยูสปินไรนาว
<laughs> กูไปแล้ว อะไรอะอะไรของแม่งอะ เฮ้ยมันมีบอทอยู่มันมีบอทมันมีบอทมันมีบอทกูไม่สนมันมีบอทอยู่ตรงต้นไม้เห็นไหมมีแกบอทเพื่อนก็เหี้ยแล้วบอท
ออกมารับเพื่อน เห็นละ
มันมันมาไหม ไม่รู้กูเฮ้ยเหี้ยเครื่องลั่นพ่อมึงตายอ่ะ
เฮ้ยเครื่องร่อน เครื่องร่อน <laughs> พี่อ้ำพี่อ้ำใจเย็น
มึงขับมึงขับมึงขับกูขับไม่รู้ว่าตั้งปุ่มมึงขับมึงขับ นั่งไงวะนั่งเออมึงขับไปไปไปดิ
พี่อ้ำไอ้เหี้ยแม่
มึงขับมึงขับ
ขับยากนะ
ไป ไปไปไป
ที่นี่ที่นี่ขับยากมอไซค์สามอีก
ไอ้เหี้ยขับขึ้นไปดิขึ้นไปไอ้เหี้ยขึ้นไป
ลงเร่งเครื่องก่อนแล้วมึงเห็นอะไรไหมพี่อ้ำ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเราถึงก่อนเราถึงก่อนเราเร็วกว่าเราเร็วกว่าเว้ยสกาย
น้ำมันเราหมด
เราเร็วกว่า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 เชื่อเราเชื่อกู ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องตั้งปุ่มจอดไหมไอ้สัตว์จอดกูตั้งปุ่มไหมไม่ต้องสนใจเหี้ยได้แล้ว มึงฟาร์มตรงนี้ไหมมึงฟาร์มตรงนี้ไหม
Marked a vehicle.
มึงฟาร์มตรงนี้ไหม
พี่อ้ำเราไปถึงก่อน
ใช่น้ำมันพอเหรอ
จะบินกลับอีกรอบ อ๋อเชื่อดิ hang glider น้องล่อนได้สัตว์ ล่อนดงทะเลอ่ะ
หาน้ำมันด้วยนะถ้ารอดถ้ารอดไปได้หาน้ำมันด้วยนะ หาน้ำมันเติมไอ้เหี้ยเติมกลับเนี่ย
บินไม่เป็นอ่ะ แม่งบินยากไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วอ่ะบอลบอลลูนอะไรวะ
บอลลูนไงบอลลูนตรงจุดเกิดไง
ทำไมเรือมันเร็วกว่าเราวะ
เอาไอ้เหี้ยมันบนน้ำกูบนอากาศแรงลมไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะกลายเป็นเครื่องบินทะเลป่าวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเจอเจอเฉยเลยไอ้สัตว์
โคตรเท่อะพี่อ่ะ มันมีดอกกูจำได้ว่ากูเล่นแล้วกูเจอ
เอาแล้ว หาปืนก่อนนะ หาปืนก่อนนะเร็วกว่าเร็วกว่าเราแซงเราแซงแล้วแต่ว่าน้ำมัน
ถึง
เข้าไปหาปืน คือ
ต้องไปนู่นเลยอะ
อ่ะกูมาก ไม่ไม่ลง เราถึงก่อนมัน เราถึงก่อนมัน ดีๆสองสาม อ่ะกูลงให้ก่อนเลยเอาลงไม่ได้หรอ
อย่าไปล้ม เอื้อ
ไปแล้วไอสัตว์
พยายาม เฮ้ย ตัดจะแน่ใบขับขี่ซื้อมา
ได้สกาได้สกา ไปแล้วไอสัตว์
สกายสกายเยี่ยสกายเลือดเจ็บหนักเลยอะ ไปดักมัน
มันอยู่ไหนอะ
ดมหมอกสู้อะบอกเลย ขับเรือมารู้แค่นั้น เจ็บแม่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินเสียงนะ
ตลาดแม่ แล้วพอไอ้เหี้ยไม่มาอะไรไอ้เหี้ยโอ้ยแบบโกง
เฮ้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
มันอยู่ มันอยู่นู่นแล้วเหรอ
Marked a location.
เออใช่มันขึ้นทางน้ำด้วยนะ
โอ้โห ต้องเอาว่ะ ไม่มีหมวกไม่มีเกราะนะบอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเกาะตรงนั้นน่ะเพื่อ
ไม่ กูกดกูงง
ยินนี่หล่น
สกายกูเพิ่มเพิ่มชาร์จก่อนอัปเกรดก่อนอ่าอัปเกรดแล้ว
เห็นละ
ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยตรง
โอเค
กำแพง
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยติด ไม่มีอะไรให้วะสกาย
เฮ้ย เลื่อนเลื่อนน่ารักจังวะแต่ละคนอ่ะ
ไม่มีอะไรให้วะ
กู กูก็ไม่มีอะไรใช้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วพยายามตาหน้าเอาใหม่เนี่ยจำจุดเกิดไว้เดี๋ยวมันต้องมีอีกเชื่อกูดิ ย่ำ
แป๊บแป๊บแป๊บนิ่ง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 อย่าเพิ่ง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  ตายซักมึงไอสัตว์ อ้าวไม่โดนเหรอ
ตามตามตามอีกตัวนึง
มันมาสองตัวนะ
ก็ใช่ไง
มียาปั๊มยาก่อนมึงมึงปั๊มยาก่อนปั๊มเลยปั๊มเลยกูดูให้แค่ดูนะกูไม่ยิงเอาก่อน
แค่ดูนะกูเกลียด คำนี้ว่ะ
ดูเลือดกูดิ หายาให้กูดิ เจอเจอก็เก็บไม่เอ้ยมี bandage อยู่นี่ เออกูได้ bandage ได้ bandage ได้ bandage กูกูพันยาแป๊บนึงพันยากูบอกแค่นี้
บวกแล้วแก๊งเรามันเถื่อน
มันมาสองตัวนะแต่อยู่อยู่ไหนเหอะระวัง มึงหาน้ำมันสกายน้ำมันถังหนึ่ง
แม่ ดาวมันกลับเหรอ
กูต้องตั้งปุ่มอ่ะ งั้นปล่อยกูตายอ่ะกูกูกูมีห้าอันกูชาร์จนะปล่อยกูตาย หายาให้กูอันเดียวพอตั้งปุ่ม
ไม่คือ คือน้ำมันมันหมดอ่ะแล้วคือบนนี้มันไม่มีน้ำมันดอกแน่นอนเลย
มันไปไหนอะ
อยากรู้มัน
มาสองตัวจริงๆนะกูเห็นอะ เดี๋ยวเพื่อนมันหนีเฮ้ยยากูขอ ขอเก็บเออกูไปอันเดียวพอที่เหลือเอาไป
มีกล่อง มีกล่องให้เปิดด้วยนะ
เปิดดิเปิดดิ
หาดิ พูดอยู่เฉย
กูไปฟาร์มแถวบ้านนู้นนะไปหาน้ำมัน ขากลับมึงกลับเรือนะไม่ต้องเป็นห่วงกูเดี๋ยวกูดูจอโอเค
ๆแต่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอยู่ด้วย
ไม่กูจะตั้งปุ่ม ครับ
กูเห็นสภาพตอนบิน
ตัก คือตอนเนี้ยวงบีบแล้วต้องหาน้ำมันก่อนถังหนึ่งอะเราตั้งปุ่มตอนเนี้ย เฮ้ยว่าอีกตัวไปไหนอะก็เห็นสองตัวจริงนะ
แค่รู้เหมือนกันไง
ไม่รู้ว่าวงบีบแล้วประเด็นไอสัตว์
วงแรกไม่ค่อยเป็นไร
ผมไม่มีไม่มีน้ำมันไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งน้ำมันอ่ะหรือไง
เฮ้ยมันตกอะไรเนี่ย
สกาย มีคำถาม
อะไร
เครื่องร่อนมึงเครื่องสั่งแล้วเครื่องร่อนมึงขึ้นเป็นยังไงวะ
ว่า อาสาระเครื่องร่อนเหรอ เป็นรถเนี่ยตรงตรงเสาอะ
กูไม่เห็น
ตรงบ้านแรกตรงบ้านแรกที่ลงมันจะจอดไว้ข้างๆเสาอะ มันจะจอดแบบจอดจูบเสาอะ
กูได้น้ำ
คือเครื่องร่อนมันต้องมัน
กูได้น้ำมันกูได้น้ำมันกูได้น้ำมันแต่กูไม่เห็นเครื่องร่อน
มันต้องมันมัน คล้ายๆรถอะคล้ายๆรถแต่ขับยากกว่าเครื่องบิน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเครื่องร่อนเห็นเครื่องร่อนเห็นเครื่องร่อน
คือการเร่งเครื่องอะ ต้องเร่งเครื่องมันได้
น่าจะแตกอ่ะ น่าจะไปไม่ได้เว้ยน่าจะแตก
ฮะ
โอ้แล้วมึงจอดเพื่ออย่างงี้กูทำไงเนี่ย
เทปละ
โอ้โหไอสัตว์แล้วปุ่ม
ขึ้นไปตั้งก่อนขึ้นไปตั้งก่อนแค่ตั้งแค่ปุ่ม ตั้งไอ้เร่งเครื่องพอแล้วก็ที่เหลือก็เอาขึ้นลงอ่ะ ขึ้นก็ปล่อยขึ้นเลยลงลงนี่แค่ตอนจอด ที่จอดจอดใช้ลงมันก็จะดิ่งแบบประเกณฑ์นั่นแหละ
ขึ้น
พยายามเราจะอยู่ด้วย เราจะอยู่ด้วยกัน เห็นไหม เล็บมาก ฝ่าดงวิกฤต ขับเครื่องร่อนข้ามทะเล ซีรีส์ใหม่ กูตั้งเองซีรีส์ อยู่ The Walking Dead
กูได้แล้วกูได้ปุ่มแล้วสกาย ได้ปุ่มแล้วเว้ยเล่นได้แล้วเว้ยได้ปุ่ม
ดีดีดี
กูได้ปุ่ม
อย่าครับพยายาม
แล้ว
สู้ๆครับครับ
แล้วไงต่อกูมีเพื่อนอันเดียว
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
น้ำมันมีน้ำมันมีกระปึกหนึ่งไม่ได้เอาเรือเอาเอาเรือไปเอาเรือไปน้ำมันมีแบบขีดครึ่งไงสัตว์ได้หรอ
เติมยังไง
เติมแล้ว
น่ารักจังวะน้ำมันเราอะ
ฆ่าตัวตายได้เปล่าวะ
เฮ้ย อุตส่าห์มาแล้ว
หายถังหนึ่งขอร้องมันไม่ เออ
อยากลองบินไหมล่ะ เจ้าน่ะก็เป็นนักบินได้นะ
ต้องต้องทำไงก่อนอ่ะเวลาบินอ่ะ
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ติด
ตาหน้าดีกว่าไอสัตว์ตาหน้าดีกว่าค่อยสอน กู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 กลับเรือนะ
โอเคโอเคโอเคเจอกันที่เรือ
แต่น้ำมันกูเติมเติมนั่นไปแล้วอ่ะไอสัตว์
ไม่น่าเรือน่าจะมีอยู่
คือขึ้นขึ้นฝั่งได้อ่ะขอแค่ไปตรงนี้ได้หายาสักหน่อยอ่ะก็รอด bandage กูเหลือสักห้าอันนะ มีแค่นั้นแหละทั้งตัวบอกแค่นี้เลย กูว่าไปเริ่มใหม่เถอะนะ
อืมลองดู
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปเนี้ยกูมาตัดลงช่องไอ้สายโคตรมันไอ้เหี้ยเรือกับไอ้เหี้ยแบบวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
ไอ้แม่ตอนแรกก็ไอ้เหี้ยมันขับอย่าง
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดสกาย ลาก่อน ตายดีกว่าเรา
hang glider กูหายไปไหนวะ
ฮะกูเปลี่ยนเปลี่ยนจุดเฉยๆ
อ๋ออยู่นู่น
โอเคฮะทุกคนคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน
โคตรเหี้ยเลย
คลิปนี้
ยังเหี้ยเลย
คลิปนี้น่าจะลง หลังจากนี้สักสองสัปดาห์นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ